สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเล่าเรื่องให้เป็นประสบการณ์นะคะว่าเป็นยังไง ครูเป็นคนที่ขับรถ แล้วก็ตอนไปจอดที่ไหนก็ตาม ก็จะพยายามเอาหน้าเข้า หมายถึงเอาข้างหน้าของรถอะเข้าไปจอดนะ แต่ว่าตอนที่ตัวเองไปสอบใบขับขี่ เขาให้ถอยเข้าซอง เขาบอกถอยเข้าซอง ห้ามเอาหน้าเข้าเด็ดขาด คราวนี้เราก็จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยเลยนะ ไม่เคยเลย ก็เลยศึกษาในคลิป ในคลิปเขามีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการสอนว่าการถอยเข้าซอง เราต้องทำยังไงใช่ไหม ต้องขับไป อ่า ให้เลยไปก่อนนะคะ ให้ตรงนี้ตรงนี้เขามีการกะระยะให้เราใช่ไหม แล้วก็หมุนพวงมาลัย อ่า หมุนพวงมาลัยมาให้สุดก่อน แล้วค่อยถอยลงมา ถอยลงมา พอเรามองตรงกระจกแล้วเห็นตรง อ่า ตรงมุมสุดท้ายของมุมที่เราจะถอยเข้าซองใช่ไหมคะ ให้เราอะถอย ถอยเข้ามาแล้วก็หมุนพวงมาลัยกลับ อ่ะ แล้วมันก็จะเข้ามาฟึบ แล้วเขา เรา เราก็ เราก็ขยับขึ้นหน้า แล้วมันก็จบ อ่ะ เขา เขาสอนแบบนี้ ในประสบการณ์คือเราไม่เคยเลย แต่วันนั้นเป็นวันทำข้อสอบจริง นั่นก็คือเราต้องถอยเข้าซองให้ได้ ครูก็คิดอยู่ตลอดว่า ฉันจะต้องทำตามที่เขาบอก ครูก็ทำตามนั้น แล้วปั๊บ คือมันถอยเข้ามาปั๊บ แล้วครูก็ตกใจมากเลย อ๋อ ทำไมเราทำได้ ทำได้เพียงแค่สี่เกียร์ คือตั้งแต่เริ่มถอยนับหนึ่งใช่ไหมคะ ถอยออกเข้ามา ถอยเข้ามาเสร็จปั๊บ อ่า แล้วก็เดินหน้า เดินหน้า อ่า เดินหน้า ถอยหนึ่ง เดินหน้าเป็นสอง แล้วคราวนี้ถอยเป็นสาม แล้วก็ออกไปเป็นสี่ สี่เกียร์ ซึ่งตัวเองทำได้ ตัวเองก็เลย ก็เลยคิดว่านี่แหละคืออะไรคะ คือเทคนิค เทคนิคที่ผู้รู้เขาสอนเรา เออ เราก็แค่ทำตามนะคะ ทำตามแล้วมันก็สำเร็จ มีหลายคนที่ไปสอบวันนั้นเขาบอกว่าเขาใช้เกียร์เกินเจ็ดเกียร์มันก็ไม่ผ่านในจุดนี้ แต่ครูไม่เคยเลย ไม่เคยถอยเข้าซองเป็น แต่ครูเรียนรู้จากการที่ผู้รู้เขาสอนมา เทคนิคเท่านั้นค่ะ ที่มันจะทำให้เราได้นะคะ แล้วก็ได้เร็วด้วย ได้เร็วเพียงแค่ปฏิบัติตามนะ นี่แหละคือสิ่งที่ครูจะบอกว่าอะไรก็ตามนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปลองเทสทุกอย่าง มันเสียเวลาค่ะ มันเสียเวลา ถ้าเขามีเทคนิคให้เราใช้เทคนิคนั้นเลย แล้วมันก็จะสำเร็จ แล้วเราก็จะมั่นใจ มั่นใจแล้วเราสามารถทำได้ แล้วมั่นใจอ่ะ ต่อไปฉันไปที่ไหนฉันก็จะกล้าจอดเข้าถอยเข้าซอง เห็นไหม เหมือนภาษาอังกฤษค่ะ เหมือนภาษาอังกฤษเลย คุณไม่ต้องไปทดลอง ฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ ถ้าเขามีเทคนิคให้แล้วให้ทำตามนั้นเลยค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จนะ และมันจะใช้เวลาระยะสั้นมากเลย สั้นแล้วสำเร็จแล้วมั่นใจแล้วถูกต้องด้วยค่ะ